ท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหาร เจนจิรากุ้งเต้นครับที่ อ่างเก็บน้ำดอกกราย จังหวัดระยองนะครับเมนูนี้เราสั่งมาทั้งหมด สี่อย่าง นะครับเมนูนี้ทุกคน อันนี้หมดแล้ว ไม่รู้ว่ามันอร่อยมากนะครับอันนี้เป็น แกงคั่วหอยขม อร่อยมากเลยทุกคน เดี๋ยวเป็นน้ำเนื่องจากว่าหมาไก่มันหิวนะครับก็เลยซัดก่อน รสชาติของน้ำกะทิ บวกกับเครื่องแกงที่มันคลุกเคล้าหากันมันแบบ นุ่มนวลรสชาติแล้วก็ไม่ ไม่เผ็ดมากไม่ ไม่เค็มมากรสชาติกำลังดีมากๆเลยดูทุกคนว่า คือมันหมดก่อน อ่าอย่างอื่นเลยว่าที่จะอร่อยจริงๆครับ แกงคั่วหอยขมเมนูแนะนำเลยท่านผู้ชมถ้ามาที่นี่นะครับเจนจิรากุ้งเต้นนะ ต่อไปอันนี้ อันนี้ทุกคน เป็นกบทอดกระเทียม น่าจะตัวใหญ่อยู่ ชิ้นใหญ่ตัวใหญ่อยู่ กรอบครับ กรอบต้องมีจิ้มกับน้ำจิ้ม ทานได้ ตัวใหญ่มาก เมนูต่อไปโอ้ ผมสั่งมาทานแล้วเนี่ยนี่ครับ แกงป่าปลาเห็ดโคน คือแบบ ไม่เผ็ดจนเกินไปไม่ไม่ถึงกับแบบซีดซาดแบบมากแต่ว่ามีความเผ็ดมีความเข้มข้น นี่กำลังดีอ่ะคือไม่ไม่จัดมากจนเกินไป หรือว่าอร่อยหรือว่าผ่าน สุดท้ายทุกคน เป็นเมนูที่ ตกใจมากเพราะว่ามันชามจานใหญ่มากทุกคน น่าจะทานเป็นครอบครัวได้จานเนี้ย มาแบบ เราคิดว่า ในรูปภาพมันจานเล็กๆแต่ออกมาดูทุกคน น่าจะทานได้ประมาณสักสิบคน ถ้ามาพร้อมกับน้ำจิ้มนะ จิ้มเป็น ถั่วคั่วๆแบบนี้ทุกคน แบบนี้กุ้ง กุ้งอะไรนะกุ้งทอด กุ้งทอด เป็นแผ่นๆแบบนี้นะใหญ่มากชามใหญ่มากทุกคน น่าจะเป็นฟุตเลยนะ แล้วรสชาติรสชาติก็ดีด้วย อร่อยหมดทุกเมนูเลยทุกคน แนะนำนะถ้ามาที่นี่ ควรจะมีสมาชิก คือสองคนมันน้อยไปเพราะว่ามันไม่หมดอ่ะ ต้อง สามคนขึ้น ชามเขาใหญ่จานเขาใหญ่จริงเลยที่นี่แล้วรสชาติดีด้วย แนะนำเลยครับเจนจิรากุ้งเต้น อ่างเก็บน้ำดอกกาย จังหวัด ระยอง เยี่ยมครับ